สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้บอกเลยว่าห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะคะ เพราะตลาดหุ้นกำลังจะเจอศึกใหญ่ที่สำคัญมากๆ เมื่อ 2 ยักษ์ใหญ่กำลังจะเปิดศึกที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดเลย นั่นก็คือธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED ปะทะกับราชาแห่งวงการ AI อย่าง NVIDIA ค่ะ เรามาเจาะลึกแบบพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เคยรู้สึกไหมคะ เวลาไปงานปาร์ตี้ที่กำลังสนุกสุดเหวี่ยงเลย แล้วอยู่ดีๆดีเจก็ค่อยๆหรี่เสียงเพลงลง บรรยากาศที่เคยคึกคักก็เริ่มเงียบ ผู้คนเริ่มมองหน้ากัน เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น นั่นคือภาพของตลาดหุ้นสหรัฐในตอนนี้เลยค่ะ หลังจากที่วิ่งขึ้นมาแบบร้อนแรงมากๆ ตอนนี้ความหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยมันเริ่มแผ่วลงทำให้ปาร์ตี้ต้องหยุดพักหายใจกันชั่วคราวค่ะ และใครล่ะคะที่เป็นคนหรี่เสียงเพลง ศึกแรกเลยก็มาจากสถานการณ์ที่น่าปวดหัวของธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED นี่แหละค่ะ คือตอนนี้ FED ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ โอ้โห กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยค่ะ เหมือนคนขับรถที่มาถึงทางแยก แล้วป้ายบอกให้เลี้ยวซ้ายกับขวาพร้อมกัน เพราะข้อมูลเศรษฐกิจมันส่งสัญญาณขัดกันเองค่ะ ด้านหนึ่งเนี่ยตลาดแรงงานเริ่มแผ่วลง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัว แบบนี้ก็ต้องรีบลดดอกเบี้ยสิใช่ไหมคะ แต่อีกด้านหนึ่งเงินเฟ้อก็ยังดื้อด้านไม่ยอมลงมาง่ายๆ ยังสูงกว่าเป้าที่ 2%อยู่เลย ซึ่งมันก็บอก FED ว่า เฮ้ ยังลดดอกเบี้ยไม่ได้นะ ต้องคุมเงินเฟ้อก่อน และตัวเลขที่ทำให้นักลงทุนนั่งกันไม่ติดเก้าอี้เลยในสัปดาห์นี้ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อ PCE นี่แหละค่ะ ที่ FED ใช้ดูเป็นหลักเลยนะ ซึ่งคาดกันว่าจะพุ่งไปถึง 2.9%ค่ะ ถ้าตัวเลขออกมาแบบนี้จริง ๆ นะคะ มันคือการโตเร็วที่สุดในรอบ 5 เดือนเลยนะ นี่แหละค่ะ คือสาเหตุหลักที่ทำให้ทุกคนกังวลกันอยู่ ถึงแม้ว่าประธาน FED Jerome Powell จะแอบส่งซิกมาแล้วนะคะ ว่าอาจจะลดดอกเบี้ยเดือนกันยายน แต่คำถามที่ทุกคนอยากรู้ตอนนี้มันไม่ใช่แค่จะลดไหมแล้วค่ะ แต่เป็นจะลดยังไง เพราะวิธีการลดนี่แหละค่ะที่สำคัญกว่า และจะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดเลย การลดดอกเบี้ยเนี่ยมันมี 2 สไตล์ค่ะ แบบแรกคือ Dovish Cut หรือสายนกพิราบ ชื่อก็บอกแล้วว่ามาแบบสันติ คือลดดอกเบี้ยเพราะเป็นห่วงเศรษฐกิจ และอาจจะเป็นการเริ่มต้นวงจรดอกเบี้ยขาลงยาวๆเลย แบบนี้จะดีกับพวกหุ้นเติบโต หุ้นเล็กมากๆค่ะ ส่วนอีกแบบ Hawkish Cut หรือสายเหี่ยว อันนี้คือลดแบบเสียไม่ได้ ลดเพื่อประคองไม่ให้ตลาดแรงงานพัง แต่ก็ยังส่งสัญญาณว่าฉันยังจ้องเงินเฟ้อตามไม่กระพริบนะ ซึ่งแบบหลังเนี่ยจะสร้างความไม่แน่นอนให้ตลาดสุดๆ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ พักเรื่อง FED ไว้ก่อน มาดูอีกหนึ่งศึกใหญ่ที่ตัดสินตลาดได้เหมือนกัน นั่นก็คือผลประกอบการของ NVIDIA ราชาแห่งวงการ AI ค่ะ NVIDIA นี่เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ อิทธิพลนี่มหาศาลมาก ลองคิดดูสิคะว่าในดัชนี S&P 500 เนี่ย น้ำหนักของ NVIDIA ตัวเดียวปาเข้าไปเกือบ 8%แล้ว แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแค่พี่เขาขยับนิดเดียว ตลาดโดยรวมก็สะเทือนแล้วค่ะ แล้วทำไมงบของ NVIDIA ถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่า หนึ่งเลย มันเป็นเหมือนเครื่องวัดชีพจรเลยค่ะ ว่าความต้องการโครงสร้างพื้นฐาน AI ของจริงเนี่ย มันแรงแค่ไหน 2. มันจะเป็นบทพิสูจน์ว่าหุ้นเทคที่วิ่งกันมาเนี่ย มันยั่งยืนจริงหรือเปล่า และสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุด มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า เอ๊ะ นี่เรากำลังอยู่ในฟองสบู่หรือเปล่า คำถามที่นักลงทุนทั่วโลกแทบจะหยุดหายใจรอกันเลย มันไม่ใช่แค่ว่ากำไรจะดีไหม แต่คือมันจะดีพอหรือเปล่า เพราะว่าราคาหุ้นมันวิ่งนำไปไกลมากแล้วค่ะ ตอนนี้แค่ผลประกอบการออกมาดีตามคาด อาจจะไม่พอ อาจจะโดนเทขายทำกำไรได้ง่าย ๆ เลย ถ้าอยากจะไปต่อต้องมีเซอร์ไพรส์เท่านั้นค่ะ แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะในขณะที่ตลาดอเมริกากำลังลุ้นตัวโก่ง พอเราหันไปมองที่อื่นในโลก ภาพมันกลับเป็นคนละเรื่องเลยค่ะ ซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มความซับซ้อนเข้าไปอีก คือในขณะที่อเมริกากำลังอึมครึมเนี่ย ตัดภาพมาที่ตลาดหุ้นจีนค่ะ โอ้โห คึกคักมาก ดัชนี CSI 300 นี่พุ่งแรงสวนทางกันเลย จนทำให้นักลงทุนเริ่มมองแล้วว่า เอ๊ะ เงินจะย้ายฝั่งหรือเปล่า แล้วอะไรที่ทำให้ตลาดจีนร้อนแรงขนาดนั้น ก็มาจากหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งสภาพคล่องที่ล้นตลาด ความหวังว่ารัฐบาลจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม แล้วก็กระแส AI ในจีนเองก็แรงไม่แพ้กัน แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะนักวิเคราะห์ก็เริ่มส่งเสียงเตือนแล้วว่า ตลาดอาจจะร้อนแรงเกินไป หรือที่เรียกว่า overbought และราคาอาจจะวิ่งแซงพื้นฐานไปไกลแล้วด้วยก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันมาประดังกันในสัปดาห์นี้พอดี เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ชี้ชะตาของจริงเลยค่ะ ที่นักลงทุนทั่วโลกต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด งั้นสรุปเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องจับตาแบบห้ามกระพริบเลยในสัปดาห์นี้ มีแค่ 2 เรื่องใหญ่ ๆ ค่ะ 1. สัญญาณจาก FED ซึ่งจะมาจากตัวเลขเงินเฟ้อ PCE ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงต่อไป และ 2. ผลประกอบการของ NVIDIA ที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่ากระแส AI ที่เราเห็นกันเนี่ย ของจริงหรือแค่ภาพลวงตา และสุดท้ายคำถามสำคัญก็จะกลับมาที่เดิมค่ะ ว่าผลจากสองศึกใหญ่นี้ จะทำให้ปาร์ตี้ในตลาดหุ้นกลับมาเปิดเพลงดัง ๆ ได้อีกครั้ง หรือว่าจะถึงเวลาที่ต้องปิดไฟ แล้วเข้าสู่ช่วงปรับฐานที่อาจจะต้องเผชิญความผันผวนกันต่อไป เป็นสัปดาห์ที่น่าติดตามมากจริง ๆ ค่ะ